เมื่อพวกท่านไม่หยุดลงมติดิฉันก็ไม่หยุดอภิปราย
ผมคิดว่าท่านน่าจะป่วยนะครับเป็นโรค OCD ครับ โรค OCD คือโรค
ผมขออนุญาตครับผม ขอให้ถอนครับ
ครั้งที่แล้วด้อยค่าดิฉัน
ถอนครับถอนครับ
ประชาชนลงโทษไปแล้ว
ครับท่านแรกเชิญท่านอาจารย์นันทนานันทวโรภาสเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววุฒิสภาก็มีกิจกรรมเช่นเดียวกันกับวันนี้นั่นคือการลงมติให้ความเห็นชอบกตป.และตุลาการศาลปกครองสูงสุด และดิฉันก็ลุกขึ้นอภิปรายเช่นเดียวกับวันนี้ซึ่งในวันนั้น ได้มีสวท่านหนึ่ง กล่าวหาว่าดิฉันพูดเรื่องเดิมซ้ำซากพร้อมกับไล่ดิฉันออกจากห้องประชุม ผลแห่งการกระทำของสวท่านนั้นส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากไม่พอใจต่างพากันแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมากมาย แล้วทัวร์ทั้งหลายก็พากันไปลงที่สวท่านนั้นและยังพาดพิงไปถึงพลพรรคสีเดียวกับท่านอีกด้วย ดิฉันจึงอยากจะเตือนสติท่านสวที่เคยกระทำสิ่งดังกล่าวและสวอื่นที่คิดจะทำเช่นนั้นว่าการอภิปรายในสภาเป็นเอกสิทธิ์ของสสและสวตราบใดที่ไม่ได้ทำผิดข้อบังคับการประชุมก็ย่อมสามารถอภิปรายได้ในเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมการที่ดิฉันอภิปรายเรื่องการลงมติเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระจึงเป็นการทำหน้าที่ของสวที่ดีที่กำลังปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเพราะฉะนั้นกรุณาตั้งใจฟังดิฉันดีๆอย่าได้ลุกขึ้นมาประท้วงเพราะนั่นเท่ากับท่านกำลังขัดขวางการทำหน้าที่ของสวที่กำลังสื่อสารเพื่อรักษาประโยชน์ของประเทศชาติอยู่ ท่านประธานคะดิฉันจำเป็นจะต้องลุกขึ้นอภิปรายในเรื่องของการให้สวทั้งหลายชะลอการลงมติใดๆที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระตราบใดที่ท่านยังยืนยันที่จะลงมติดิฉันก็จะลุกขึ้นอภิปรายเช่นนี้ทุกครั้งจะส่งเสียงสื่อสารไปฟ้องประชาชนจนกว่าคดีหัวสวที่ท่านถูกกล่าวหาจะสิ้นสุด เมื่อพวกท่านไม่หยุดลงมติดิฉันก็ไม่หยุดอภิปรายดิฉันต้องทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ให้คุ้มค่าเงินเดือนของประชาชนเพราะสิ่งที่ท่านทำไม่ใช่เรื่องปกติและสังคมก็ไม่มองว่าเป็นเรื่องปกติท่านก็มีสิทธิ์คิดได้ว่าการที่ท่านลงมติเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเป็นการทำหน้าที่สวอยู่ท่านคิดได้แต่อยากจะบอกว่าท่านคิดผิดอย่างใหญ่หลวงเพราะการที่ท่านลงมติในขณะที่ท่านเป็นผู้ถูกกล่าวหาเท่ากับท่านกำลังก่อปัญหาให้กับบ้านเมืองอย่างมากมายปัญหาแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือประโยชน์ทับซ้อน conflict of interest การที่สวครึ่งสภาถูกแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องที่มามิชอบแล้วไปเลือกองค์กรอิสระผู้มาชี้เป็นชี้ตายให้ประเทศและชี้เป็นชี้ตายในคดีของท่านย่อมเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์อย่างชัดเจนปัญหาที่สองคือผลที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ท่านเห็นชอบยิ่งท่านทั้งหลายลงมติไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มพูนปัญหามากขึ้นเท่านั้นเพราะหากสุดท้ายแล้วพบว่าท่านขาดคุณสมบัติผู้ที่ท่านไม่เห็นชอบก็ไม่อาจกลับไปดำรงตำแหน่งได้จะเยียวยาเขาอย่างไรส่วนผู้ที่ท่านเห็นชอบไปแล้วจะถือเป็นมรดกบาปที่ท่านได้ทิ้งไว้หรือไม่เพราะแม้ท่านไปแล้วแต่ผู้ดำรงตำแหน่งเหล่านั้นยังอยู่ในตำแหน่งนานถึง7ปี9ปีด้วย ปัญหาที่3คือกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยว ท่านทราบกันดีว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีองค์กรอิสระเป็นกล่องดวงใจอำนาจในกระบวนการยุติธรรมอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองสูงสุดกกต.ปปช.สตง.แล้วรัฐธรรมนูญก็มอบอำนาจในการเห็นชอบองค์กรอิสระเหล่านี้ไว้ แล้วสวก็มีที่มาจากรัฐธรรมนูญให้เลือกกันเองตามกลุ่มอาชีพไม่ได้ยึดโยงอยู่กับประชาชน ดังนั้นการที่สวจำนวนเกินครึ่งสภาถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วยังมาลงมติเลือกองค์กรอิสระจะส่งผลให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวไปมากเพียงใด จากเหตุผลดังกล่าวดิฉันจึงขอเรียกร้องให้ท่านสวทุกท่านชะลอการลงมติในการเลือกองค์กรอิสระและชะลอการตั้งกรรมาธิการพิจารณาคุณสมบัติทั้งหลายออกไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุดเมื่อพิสูจน์จนสิ้นสงสัยว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ท่านค่อยมาลงมติถึงตอนนั้นประชาชนจะแซ่ซ้องสรรเสริญท่านแต่หากท่านยังดึงดันจะลงมติในการเลือกอัยการสูงสุดในวันนี้ โปรดรู้ว่าท่านกำลังย่ำยีจิตใจของประชาชนที่ไม่ต้องการเห็นความบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยความเป็นสวของท่านจะเป็นที่ยอมรับของประชาชนหากท่านใช้จิตสำนึกและจริยธรรมให้มากโดยยุติการลงมติในเรื่ององค์กรอิสระตั้งแต่วันนี้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
ขอใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธาน
ผมจะวินิจฉัยแล้วครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมขอให้ยุติครับเพราะว่าเราได้มีการพิจารณาไปแล้ว
ท่านประธานครับขอนิดนึงครับพอดีท่านพาดพิงมาเรื่องที่ผมอภิปรายเมื่อคราวที่แล้วครับ
เรา
ผมขอสั้นๆแล้วกันครับท่านประธานสั้นๆเลยครับผมขอสั้นๆครับกราบเรียนท่านประธาน
มันจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับ ครับ
สั้นๆครับ
พูดได้นิดเดียวนะครับแล้วก็พอแล้วครับ
นิดเดียวครับผมครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผม
แล้วขอให้สุภาพด้วยครับ
ครับ
ไม่เอา
พิสิทธิ์อาภิวัฒนาพงศ์ครับสมาชิกวุฒิสภานะครับ ประเด็นที่ท่านกล่าวหาผมเนี่ยนะครับบอกว่าผมไม่ควรจะประท้วงว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ซ้ำแต่ผมฟังเรื่องนี้มา3รอบแล้วครับท่านประธานนะครับแล้วประเด็นที่วันนี้ผมขอพูด2ประเด็นครับท่านประธาน ผมขอพูดนี้ครับผมรู้สึกเป็นห่วงครับเป็นห่วงสุขภาพนะครับของสมาชิกวุฒิสภานะครับบางท่านนะครับอยากให้ไปพบแพทย์นะครับผมคิดว่าท่านน่าจะป่วยนะครับเป็นโรค OCD ครับ โรค OCD คือโรคย้ำคิดย้ำทำครับท่าน
ผมขออนุญาตครับผม พอแล้วครับผม
คืออันนี้คือ
ท่านครับเพราะว่า ผมจะเรียนว่าประเด็นนี้นะครับที่ประชุมแห่งนี้ได้มีการอภิปราย นะครับแล้วก็มีมติแล้วเมื่อสมัยประชุมวิสามัญนะครับในยติของท่านเทวฤทธิ์มณีฉายผมขอให้หยุดพาดพิงเรื่องนี้กันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเดินหน้าต่อลำบาก เพราะตอนนี้เรากำลังจะเราจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดท่านพิสิทธิ์ครับผมขออนุญาตครับ
ครับงั้นท่านประธานง้นผมขออย่างนี้ได้ไหมครับท่านประธาน
ขอหัยุดครับ ผม
ผมขอว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
เพราะไม่เป็นไรครับ
ที่ท่านนันทนาจะพูดเรื่องนี้ครับท่านประธานถ้าท่านประธาน
ครับผม
สัญญากับผมผมไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับผมขออนุญาตครับผมขอให้ยุติ
ครับขอบคุณครับ
อภิปรายเรื่องนี้ขออาจารย์นานาครับผมขอยุติครับ
ท่านประธานคะ
เพราะว่าผมวินิจฉัยแล้วครับ
การที่ท่านสมาชิกคนดังกล่าว
ผมขอครับผมปิดครับ ครับผม ครับผม ฮะเดี๋ยวผม ขออนุญาตครับ ฮะ ท่าน ครับผม
ต้องถอนค่ะครั้งที่แล้วด้อยค่าดิฉัน
ขอให้ถอนครับ ถอนครับถอนครับ
ประชาชนลงโทษไปแล้วไม่สำนึก
ครับท่าน
วันนี้
กราบเรียนท่าน
พิสิทธิ์ครับ
ดิฉัน
ประธานครับ
ขอให้
ต้องให้ถอนค่ะ
กราบเรียนท่านประธานครับ
ท่านพิสิทธิ์ครับขอให้ถอนครับ
กราบเรียนท่านประธานครับผมพิสิทธิ์ วัฒนาพงศ์ครับยินดีถอนครับ
ครับถอนครับถอนแล้วครับ
และผมยินดีถอนแล้วผมก็ขอให้ท่านหยุดในการอภิปรายเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมาถ้าท่านโอเคผมยินดีถอนทันทีครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ ผมขออนุญาตทั้งสองท่านครับพอแล้วครับ พอแล้วครับพอไม่ต้องพูดต่อแล้วครับผมขออนุญาตครับ เพราะว่าเรากำลังจะเดินประชุมต่อครับเพราะเรื่องนี้ได้อภิปรายยติเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมขอครับ ขอให้หยุดนะครับ ครับขอให้หยุดครับ ตักเตือนแล้วครับ ตักเตือนแล้วครับ ผมขออนุญาตครับ ผมขออนุญาตครับเดี๋ยวไป ผมไม่ได้ปล่อยนะครับผมเบรกแล้วครับหยุดแล้วครับ แล้วเขาก็หยุดแล้วครับ ครับขอให้หยุดครับ ครับขอให้หยุดครับเรากำลังจะดำเนินการต่อครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านสมาชิกครับที่ได้นั่นครับที่ได้ รับฟังผมพูดครับ ผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ ท่านปริญญาครับผมขออนุญาตครับหยุดแค่นี้ครับกำลังจะดำเนินการต่อ